สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรัก ล้วนๆเลยนะคะ มาดูว่าชาวราศีธนู ความรักของคุณในเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรักนะคะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานความรักชาวราศีธนูค่ะ ในเดือนสิงหาคมอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักในเดือนสิงหา Page of Swords ค่ะ Three of Swords ชาวราศีธนู Judgment ค่ะ ในเดือนสิงหาคมในเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเป็นการคุยนะคะ การพูดคุย การ เปิดใจพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนลงนะ เพราะว่าขึ้นเป็นเหตุและผลการคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงไปตรงมานะคะ ตรงไปก็ไม่ดี อ่อนไปก็ไม่ดี ใช้ถ้อยคำวาจาในการพูดการเจรจาการคุย การสื่อสารนะคะ ให้ ถ้าต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ ในการคุยไม่ว่าจะคุยอะไรจะพิมพ์อะไรนะคะ อาจจะได้รับการ ติดต่อนะคะ พูดคุยกับใครบางคน หรือว่าอาจจะเป็นประเด็นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องราวของการสะดุดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ กำลังที่จะได้รับรู้ความจริงบางอย่างนะที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ อาจจะได้เปิดใจคุยกัน จริงๆจังๆสักทีเกี่ยวกับเรื่องราวอึดอัด เรื่องราวบางเรื่องที่เป็นประเด็นเป็น toxic นะคะ แนะนำว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้สงบ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยมาค่อยๆคุยค่อยๆเจรจานะคะ หาทางออกหรือว่าการพูดคุยปรึกษาหารือ บางจริง ความจริงบางอย่างนะคะกำลังจะปรากฏขึ้น Judgment คือการได้รับรู้ความจริง ได้รับรู้ข่าวสาร อะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นเก่าๆ หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่หวนกลับมา ให้ได้ตัดสินใจ ให้ได้คุยได้เคลียร์ ตกลงว่าความสัมพันธ์จะไปต่อไหมนะคะ จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะจบลงแบบนั้นนะคะ หรือว่าจะพัฒนาต่อเป็นความสัมพันธ์ มีอุปสรรคเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องราวสะดุดหยุดนิ่ง มีความวิตกกังวล ความเครียด ความ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามค่ะ Six of Swords ค่ะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนนะ เรื่องของการงาน เรื่องของชีวิต เรื่องของตัวเองนะคะ แล้วก็บางสิ่งอย่างที่มันยังคงรู้สึกว่าต้องรอคอยก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะ พลังงานของคุณ King of Wands แล้ว King of Cups ค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ 10 ดาบเกิดขึ้น บางสิ่งที่กำลังจะเกิดในเรื่องของ มันรู้สึกว่า มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ มันหนักเหลือเกิน มันช้าเหลือเกิน ไม่เป็นดั่งใจหวังเหลือเกิน บางเรื่องก็ มันมีสิ่งที่เข้ามาเกาะกวนใจเราอยู่แล้วนะคะ King of Wands แล้วก็ King of Cups ค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง บางทีบางครั้งนะคะ ความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดในเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เกิดในเรื่องของการที่ไม่แสดงออกเก็บความรู้สึกมากไปก็ไม่ดีนะคะ ต้อง ใช้ในความรู้สึก ที่มันทำให้เรารู้สึก เบาสบายแล้วก็สบายใจไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดในเรื่องของบางเรื่องที่ ไม่เท่าเทียมบางอย่าง ตามกันมากไปเข้าหากันมากไปส่วนหึงหวงกันมากไปบางสิ่งอาจจะทำให้ เป็นบางสิ่งที่ หยุดสะดุดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้บางเรื่องในเรื่องราวของอะไรที่ เพิ่งคุยกันในช่วงนี้นะคะ เพิ่งคุยเพิ่งพบเจอหรือว่ายังไม่เคยเจอหน้าเลย ขอให้ รู้สึกว่าให้คุณเชื่อในความเป็นจริงในความสัมพันธ์ นี่คือไฟแล้วก็น้ำที่กำลังจะเกิดขึ้น ใช้ความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึกว่าเราจะต้องอยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปยังไง เราอยากเจอใครแล้วเขาคือคนที่ใช่ไหม ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สิ่งที่คุณคาดการไว้ สิ่งที่คุณกำลังที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังที่จะเป็นไปทิศทางแบบนั้น เช่น สมมติว่าคุณกำลังรู้สึกหวาดระแวง ระแวงระวังอะไรอยู่ก็ตาม แต่มุมมองหลักการของคุณแล้ว มันจะต้องใช่แน่เลยนะ เพราะว่าสัญชาตญาณความรู้สึกมันบ่งบอกละ นั่นแหละคือบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเตรียมใจในการที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีข้อประเด็น บางอย่างที่กำลังรอคำตอบ ข้อประเด็นบางอย่างที่กำลังจะถูกเคลียร์นะคะ ถูกการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง อะไรอุปสรรคบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นอุปสรรคเรื่องของงาน เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว เข้ามาในความสัมพันธ์ ก็ให้เวลาบุคคลคนนั้นก่อน เขาอาจจะต้องอยู่ในระหว่างการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะ และในบางสิ่งที่ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครก็ตามที่เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมาคุย ทำให้คุณรู้สึกเชื่อใจไว้ใจมากเกินไป ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครคุยในช่วงใหม่ๆนี้คุยไปก่อนค่ะ ใจเย็นไปก่อนเลย เพราะว่าถ้าแท้บางอย่างมันยังไม่ออกนะคะ และถ้ารู้สึกว่า คบกันมานานแล้วมันยังไม่ไปไหนสักทีเลยนะคะ 3 ปีแล้ว 2 ปี 3 ปีแล้ว คุณสามารถให้ตัดสินใจได้หรือเปิดใจได้ว่าถามตัวเองว่า มันใช่จริงๆไหม คุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า ความรู้สึกมันฟูหรือเปล่า หรือว่าความรู้สึกมันมีแต่ทุกข์ มีแต่คิดมาก มีแต่กังวล มีแต่อุปสรรค มีแต่ความหยุดนิ่ง มีอะไรที่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยแบบนี้นะคะ เปิดใจคุยกัน แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ สี่ดาบ Four of Swords ค่ะ ก็นิ่งๆในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นนะคะ บางอย่างเกิดการปิดกั้น บางสิ่งบางอย่างเกิดอะไรเก่าๆ บางสิ่งเนี้ยค่ะ ยังคอยรู้สึกถึงอยู่นะคะ อะไรที่มันเก่าๆเดิมๆ อะไรที่มันรู้สึกเป็นประเด็นบางอย่าง เดี๋ยวคุณจะได้คุยได้เคลียร์ King of Swords นะคะ การติดต่อสื่อสาร มีใครต้องการสื่อสารกับคุณ มีใครต้องการคุยกับคุณ ถ้ารู้สึกว่าการคุยนั้นมันอยู่ในช่วงของอารมณ์นะคะ ความอีโก้ของคนทั้งสองคน อันนี้ก็ต้อง ถอยออกมาก่อนนะคะ ใช้เหตุและผลในการคุยนะ ข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ ปล่อยใจให้สบายๆก่อน ก่อนที่จะได้คุยกันนะคะ มีใครอยากคุยกับคุณแหละ คนที่ห่างๆ นิ่งๆกันนะคะ เดี๋ยวก็จะได้คุยกันค่ะ ความรักชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีธนู Reconciliation นะคะ อย่างที่บอกนะ อะไรเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งค่ะ Someone from your past is returning to your life นะคะ จะได้กลับมาคุย กลับมาเคลียร์ ได้รับการติดต่อ ได้รับการเคลื่อนไหว ได้รับข่าวสาร กับพลังงานเก่าๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขาอาจจะมีอะไรกันนั่นแหละ past life relationship ค่ะ บางท่านโสด To love ว้าว คุณกำลังได้พบเจอพบรักกับความรักแท้นะคะ Past life คุณกำลังได้เจอ ใครคนใดคนหนึ่งที่กำลังเข้ามาในความสัมพันธ์ บอกเลยค่ะว่าใครที่ใหม่ เข้ามาใหม่ๆคุยไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นท่าแท้หรือว่าความสนิทสนมหรือว่าตัวตนกันจริงๆ เพราะความรักแท้ที่เป็น this is the romance of a lifetime คุณจะได้พิสูจน์ความรักรักโรแมนติกแบบระยะยาวแน่นอนค่ะ และถ้าอะไรที่มีประเด็นห่างกันไป และเป็นคนที่ใช่ เป็นคู่แท้จริงๆ เป็นรักแท้จริงๆ จะได้กลับมาพบเจอกัน เพราะว่า you have known each other before คุณและเขาได้เจอกันแล้ว และถ้าคุณโสดแล้วคุณยังไม่เจอ คุณเจอคนรักในอดีตชาติที่กำลังจะกลับเข้ามาหาคุณ ที่กำลังได้พบเจอกัน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังได้พบเจอหนุ่มรูปงาม สาวรูปงาม คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดูดีทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้านะ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่นหรือว่าเซ็กซี่นะคะ ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีเหตุและผล มีตรรกะ หรือว่าดุดัน มีความดุแต่มีความมีเสน่ห์มากๆ ตรงใจตรงสเปค หรือ อีกบุคคลคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่อบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคนที่จิตใจดี อบอุ่นอ่อนโยน อยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าคุณมีความสุข แต่คนเมื่อสักครู่ที่บอกไปอยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึกเหมือนมีความปลอดภัยนะคะ แต่คนคนนี้ King of Cups เหมือนว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอบอุ่น แล้วก็เหมือนเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งบุคคลคือ King of Wands คุณกำลังเจอใครที่เท่ เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ friendly มีความเป็นผู้นำสูง และก็มีเหตุและผล เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย มีบุคลิกภาพดี มีทัศนคติวิสัยทัศน์ที่ไกลมองการไกลนะคะ เป็นหนุ่มนักธุรกิจ เป็นคนที่มีไฟมีพลังทำงานเก่งขยันขันแข็งมากๆเข้ามานะคะ นั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะบางสิ่งบางอย่างที่ไพ่ต้องการจะบอก ขอคำตอบของชาวราศีธนูค่ะ เรียนรู้ Don't stop ค่ะ ไปต่อ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรัก อะไรบางสิ่งบางอย่างเก่าๆจะกลับเข้ามาแล้วที่คุณจะได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะจบลงอย่างไร และเรื่องความรักที่เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ การเปลี่ยนแปลงของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เจอความรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ ใครบางคนจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณ เก่าๆ และจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เกิดในเรื่องของรักแท้ที่คุณต้องการ ที่คุณรอ ที่คุณรู้สึก ที่คุณสัมผัสได้ว่าคุณและเขาจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมก็ใจเย็นนะคะ ใจเย็นบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะปรากฏให้คุณได้เห็นกับอะไรที่คุณรู้สึกรอคอย กับคำตอบอะไรที่คุณรออยู่นะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ